สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์หลักของเกมเรานะฮะเรามาดูนี่กันก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินเกม Moonlight Blade นะครับผมนะครับเติมเงินที่ Shopee Pay เลยครับผมนะมารับฟรีไอเทมมูลค่ากว่า 300 บาทนะครับเมื่อเติมเงินครั้งแรกจ่ายผ่าน Shopee Pay นะครับบนเว็บเติมเกม .com นะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับขยายเวลาถึงสิ้นเดือนกันยายนเลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมทำยังไงครับผมเข้าไปที่เว็บนะครับผมเว็บเติมเกม .com แล้วไปที่เกม Moonlight Blade ครับผมจะทำให้ดูเลยครับผมนะ เข้าไปที่เว็บเกม Moonlight Blade นะครับก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลยครับว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน นะครับผมเลือกตัวละครให้เรียบร้อยครับผม เมื่อเลือกตัวละครเรียบร้อยเนี่ยเรากดไปที่สั่งจ่ายโดย Shopee Pay ครับผม เมื่อเราสั่งจ่ายใดๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะเราก็เลือกเลยว่าจะเอากี่บาทดีครับผมนะลองดูฮะ กี่บาทตึ๊ดๆๆครับผมเมื่อเราคลิกไปที่หน้าแบนเนอร์แล้วครับผมเราจะมาที่หน้านี้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มาข้างล่างนะครับผมจะมีคำว่าคัดลอกโค้ดนะฮะกดคัดลอกโค้ดมาเลยนะครับผมนะ มาคัดลอกแล้วเนี่ยนะครับผมเมื่อเราเข้าเกมแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่ gift code นะครับเพื่อรับสิทธิ์นั้นนั่นเองนะครับผมนะครับจำไว้เลยนะครับว่า 1 บัญชี Shopee Pay นะครับสามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะฮะและตอนนี้นะครับผมเขาได้ขยายเวลากิจกรรมของกิจกรรมนี้นะครับผมนะฮะไปถึง 30 กันยายนเลยทีเดียวนะครับผมสามารถได้ยาวๆนะฮะใครที่เติมแล้วยังไม่ได้กดรับนะครับเข้ามากดรับกันได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับผม Shopee Pay เติมครั้งแรกกี่บาทก็ได้รับเงินคืนทันที300กว่าบาทแล้วเจอกัน
มานะ10 วิ
10 วิ
10 วิ 10 วิ
กลางเยอะกลางเยอะ
แพ้คุณนบออกกิวนะครับ
สามตีดังๆนะครับ
พี่โอบอกโดนตีก็ร้องดังๆนะโดนตีร้องดังๆ
ไปเข้า
ไม่กี่คนวิ่งกลางเลย
ก็ได้
เฮ้ยลอยลอย ได้แล้วโอ้ย
ไปได้แค่กูขวา
เอาแต้มคิวได้ป่ะตรงนี้
ก็คือถอยออกมาตามผม
ไอ้ถอยบอกนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของเรามันมีคนหลุดด้วยเหรอ
รอของผม
จะติดตามไม่ทันนะ
ไหนวะ โดนตีนอยู่เนี่ย
เรามาดูตัว
มันฟางอยู่นะพี่ข้ามมันเลยปะ
ไปก่อนก็ได้ครับผม
เข้ากลางมาเอง
เยอะเกือบตายครับ
เข้าไป เอาแต้มมา
คนละเยอะคนละเยอะคนละเยอะ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ถอย มันเข้าเยอะมันเข้าเยอะถอยมาถอยมา
กลางเราน้อยมาก
ไปไป
ไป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 ไม่เล่นนะ
มันไม่เอา
ไปไป
ไม่โยกอ่ะเล่นกลางอย่างเดียว
จะเข้าแล้วบอกให้พี่ไหน
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้ากลางเลยไวเลย รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าจะไม่ทันนะจะไม่ทันนะ
กลางเข้าวงมา
ไม่ทันไม่ทันเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ได้อยู่โอเค
อัดไม่ตรงกลาง
ไม่ได้เลยฮะ
น้องออมออกน้องออม
เตรียมออกกลับเลยครับเตรียมออกกลับเลยนะเตรียมตัวนะ
อย่าพึ่ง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 
ไปแล้วไปแล้ว
กลับเลยออกกลับเลย
ไป
ไปที่เราไปแอบของเขาเหมือนเดิม
โอ้ยเนี่ยผม
ยืนกลางก็ได้มั้ง
ตายห่าแล้ว
ยืนตรงกลางเนี่ย
เอาไงเอาไง
ตายไม่มีเลยเหรอ
มันมีแค่ตัวเศษพี่
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
อย่าเพิ่งเข้า
กลางก็ได้มันดันกลับมากลาง
รอ
ออกมาก่อนลูบี้
เอาเราออตรงนี้ก็ได้
สาวน้อย
โอเค
เดี๋ยวผมไป
มากลางเข้าหน่อยกลางเข้าหน่อยกลางเข้าหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้วเอาโดดให้
เข้าหน่อยเข้าหน่อยกันไม่ทัน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ยมี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เข้าอีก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 
มันทิ้งมาตีน
เดี๋ยวยึดได้ครับ
เหี้ยกูตีใครตายวะเนี่ย
เตรียมออกครับเตรียมออกเตรียมออกเตรียมออกออกเลยออกเลย
ไปไปไป
ตัวยึดไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้พี่มันยืนเยอะมันยืนเยอะ
หรือว่าจะเปลี่ยนจาก
ผมเลยดิ
โอ้โหโอ้โหไอ้ออกเอาไม่ทัน
ไม่เอาไว้อย่างนี้ดีแล้วไว้อย่างนี้ดีแล้วสองสอง
เอางี้แหละเดี๋ยวมันเสีย
เอาตีไหนอยู่ก็ได้แต่ไหนต้องมาดูฝั่งนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวผมดูเอง
ยืนให้ก็ได้
ได้กลางแล้วก็เตรียมแยกนะเตรียมแยกนะบอลจะเกิดแล้วนะ
ให้เข้าแล้วบอก
เอาเข้ากลางหน่อยเข้ากลาง
เข้า
โอ้โหโดนว่ะโดนอัดหรอ
กูจะไม่ตาย
ทันไหมทันไหมไม่ทันโดนยึด
โอ้โหไม่ทันเลย
แยกเลยครับแยกเลยแยกเลย
แยกมอนแยกมอนมันเอ้ยยัง
ไม่มอน
แยกเลยยังไม่ได้
ยังไม่มา
ยังอีก1 นาทีไง
ถอยมากลางถอยมากลาง
แยกเลยแยกเลยแยกได้เลยตอนนี้
แยกเลยครับป่ะ
โอ้ยวิ่งไปมันพอดีอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกู
แยกบอลครับ
เยอะชิบหาย
เอ้ยเข้าเข้าเข้าเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วยืนเข้ายืนเข้ามายืน
ปวดใจเลย
ทางก็เฮ้ยเขาก็เพิ่งได้พี่
ไม่ได้มอนด้วย
ไหล
มีเหรอมอนตรงนั้น
มีมันโดนแตกไปแล้วใช่ไหมเรามาแอบดูไว้ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้เพิ่งยึดไปนะ
งั้นอยู่ขอบ
ยืนกลาง
ยืนขอบนะ
ยืนขอบไว้
อยู่แค่สองคนเองเข้ามาเข้ามา
อยู่ไม่ทันว่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปลึกอย่าเพิ่งลึกอย่าเพิ่งลึกอย่าเพิ่งลึก
หิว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 โอ้ยไม่ทันแล้ว
ตาย
อยู่ไม่ทันเหรอ
โอเคครับ
เข้า
เอ้ยภูผาภูผาพี่โน้ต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 ผ่านกลับไปภูผาหน่อยพี่โน้ตพี่เดียวนะ
อยู่
มาหน่อยคนหนึ่งขอคนหนึ่งขอคนหนึ่ง
โอ้ไม่ทัน
ออมไปอยู่แล้วเนี่ยออมมาอยู่แล้วเนี่ย
โอเคงั้นไม่ต้องมาแล้วพอ
มันเยอะกว่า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 
ยังไม่ได้
ครับ
มันเยอะกว่าเรามันเยอะกว่าเรา
ไม่เราเข้าวงไม่ครบทุกคนนะ
อือฮึ
มันเยอะกว่าเราเข้าไปแล้วมันเยอะกว่าไงเหยียบ
โอเคไป
เราอยู่อันตรงกลางเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเยอะมาก
เตรียมวิ่งกลับมากลางครับเข้าวิ่งเข้าวงเลยก็ได้เข้าวงเลยก็ได้
ไปเข้า
มันเป็นวงมันเราเข้าได้
เข้าเลยก็ได้
ยืนทับแม่งเลย
เข้าเลยเข้าเลย
ใช่ใช่ใช่เข้า
เดินเข้าไปเลย
คิวเราเยอะอยู่แล้ว
เสื้อจะ
ชิบหายละ
ไม่ตายหรอก
โดนตลอดเลยเว้ย
สวยสวยสวย
เห็นไว้
3 2 1กลับครับ
โอ้
กลับไปได้ภูผาแล้วแยกกลับมาเลยนะได้ภูผาแล้วแยกเลยนะ
เอ้ยแล้วเปิด
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้าออม
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ลองไปดูขวามีคนบอก
ขวามีแค่3คนมันยิงแค่นั้น
ไปทั้งตี้น่าจะได้
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ได้ต้องผมยิงมาแล้ว
เข้าตรงกลางอ่ะ
ถ้าพี่ได้กลางแล้วพี่แยกเลยนะ
เข้าไม่ได้เข้าเร็วโอ้โห
แยก
แยกเลยครับแยกเลยแยกตีมอนรอมอนเลย
5 6 7 8ไปขวานะอย่าลืมนะ
ดูแล้วรู้แล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ตรงยึดเลยพี่โนแวะเอาธงภูผาก่อนได้นะ
อย่าเดินเข้าธงครับผมรีอยู่
โอเค
พี่โนบตีขาเลย
เออเดินอยากเหยียบวง
ไปรอที่มอนเลยไปรอที่
ไปน้องออมไปตีมอนไป
ได้
ตีมอนเสร็จเอาธงแล้วค่อยลงไปบอสนะ
มันตีไว้บอสด้วย
บอสจะลืมนะทำเหมือนที่บอกนะถ้าเราไปก่อนก็เข้าในเลยก็ได้
ผมไปตีมอนอย่างไรพี่เอาที่นี่อย่างไร
9 วิมอนเกิดครับไม่ต้องอันตินะเก็บอันติไว้นะเก็บไว้นะเก็บไว้รอบอสนะ
เก็บอันติไว้
ได้
เก็บอันติไว้ใช่ป่ะเปิดแล้ว
ต้องอันตินะจะเก็บธรรมดาพอนะ
หมดแล้ว
แวะเอาธงหน่อยครับแวะเอาธงก่อนมันเป็นของมันเลย
ใช่พี่ไหนเปิดไมค์คนเดียว
อะไร
บอสมันเกิดอะไรใช่ป่ะตอนเนี้ย
เกิดแล้ว
บอสเกิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
แวะธงแวะเหยียบธงก่อนแวะเหยียบธงก่อน
เดี๋ยวดูให้
ทิ้งไว้นิดหน่อยก็ได้ธงไม่มีคน
อยู่ผมเลยข้ามเลยกลางอ่ะที่เหลือไปเลย
เขาลากบอสแล้วนะเขาเปิดแล้วนะฮัลโหลมาหน่อยได้ปะ
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เขาอยู่ฝั่งนี่แหละ
ไม่ จะไม่ทันนะเขาลากบอส
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออรถเยอะแล้ว
ผลักนะ
นี่ รวม
บอสวิ่งกลับกลาง
โยงดึงบอสให้ได้เลย
ดึงดิผมผลักไปให้แล้วรอบนึง
เก็บอีกรอบไว้ดึงตรงนั้นนะอย่าลืมนับอันเตะเขาด้วยนะ
ดูแลบอสดีๆเด้อ
ยืนฝั่งตรงนั้นนะ
อันติเลยครับอันติเลย
ผลักได้ปะ
เลย
มึงกดผลักเลยดิ
ผลักแล้วผลักแล้ว
หมดแล้วอันเตะไม่ได้นะเหมือนกับเริ่มเลย
ได้
โอ้ยได้
อ๋อโอเคโอเค
ได้
กลับครับกลับแยกกลับเลยแยกกลับเลย
เชื่อผมผลักโคตรสวยเลยอ่ะโคตรพระเอกเลยวะ
ไปรวมกลางนะไปรวมกลาง
เก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมาก
กลางไอ้เหี้ย
ห้องลองสูสีเหมือนกันนะ
แต่ห้องรองเรานำพี่ตอนแรกอ่ะ
ดูบี้รีบอ่ะ
กลาง
ชนนั่นหน่อยนึง
ติดอยู่ไหม
นิดหนึ่งได้ป่ะคนอ่ะตรงกลาง
กลางกลางขออีกขออีก ขอคน
ไม่มันยึดไปแล้วมันยึดอยู่ด้วย กลางยึดได้อยู่นะเข้าหน่อย
เข้ามา
โอ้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 
ภูผามันเพิ่งยึดใช่ไหมเอ๊ะมันยังไม่อยาก
กลางมันได้
กลางเราได้กลาง
เรา
กลางเราได้
โอ้ยโดนยับเลยว่ะ
ไม่ต้องออกแล้วนะไม่ต้อง
เนี่ยยืนเล่นอยู่ตรงหน้ากลางอ่ะ
โอ้ ใส่อึดใส่อึด
ไปแน่ ไปแน่
กูจำชื่อแม่งได้ไอ้สัตว์
ออกจากวงกลางนะเดี๋ยวมันไม่รีให้นะ
กูกะจะ วันนี้กูกะจะไม่ตายเฮียทำกูแย่
กูถ่ายมาหานะ
ยังดิยังไม่ขาว อย่าเพิ่งยังไม่ขาว ขาว
แล้วเข้า
โอ้โห ค้างอยู่เนี่ย
นี่ตายไปประมาณ48 รอบอะ
กะจะไม่ตายวันนี้กะจะไม่ตายทำกูแย่
ตายได้ไม่ได้บอกว่าห้ามตายแต่บอกว่าก็ดูหน่อยไม่ใช่เพื่อนตายศูนย์มึงตาย10อย่างเงี้ย มันก็เกินไป
เกินไป
โดนหนังยางดีดขานะแบบนั้นน่ะบอกก่อน
แต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตายไม่ได้เลยไม่ได้ครับ
มันสะกิดตลอดเลยว่ะ
ตอนนี้กลางเราเพิ่งยึดใช่ไหม
ใช่
เล่นเลยครับตีคนไปเลย เข้ามา
ใครมันสับกูไม่หยุดเลยวะ มาดิสิ
เจ๊หายไวจัด
ตีเลย
ชนะแล้ว
500
เดี๋ยวมีติดต่อนะมีตีเมืองอันนั้นต่อนะ
เดี๋ยวมา
ไม่ใช่
ตายไปสี่ตัว